เวลาเราพูดถึงแปะก๊วยหรือ Ginkgo Biloba เนี่ยนะคะ ภาพแรกที่ขึ้นมาในหัวคนส่วนใหญ่เลยก็คือสมุนไพรบำรุงสมอง
ครับ ช่วยเรื่องความจำ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเอกสารที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ย หยิบเอาแปะก๊วยมานำเสนอในมุมที่เอ่อฉีกออกไปโดยสิ้นเชิงเลย ไม่ได้มองว่าเป็นสารสกัดที่ต้องกิน
อือหือ
แต่มองในฐานะพลังงานที่ถูกบรรจุเอาไว้ในภาพดิจิทัลภาพหนึ่ง ที่เรียกว่า Subtle Energy Mandala
ครับผม
คำถามหลักที่น่าสนใจมากก็คือ ภาพดิจิทัลหนึ่งภาพเนี่ยจะสามารถส่งต่อคุณสมบัติของพืชโบราณชนิดนี้ เข้าสู่ร่างกายและก็จิตใจของเราได้ยังไง วันนี้เราคงไม่ได้จะมาตัดสินว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่จริงนะคะ แต่เป้าหมายของเราคือการเจาะลึกเข้าไปในตรรกะ และก็โลกทัศน์ที่เอกสารชิ้นนี้นำเสนอ
ครับ
ว่าเขาพยายามสร้างสะพานเชื่อมโยงเรื่องของพืชโบราณ เข้ากับแนวคิดเชิงพลังงาน แล้วก็คำอธิบายที่ฟังดูคล้ายๆ กับชีวฟิสิกส์สมัยใหม่ได้ยังไง
ใช่เลยครับ คือหัวใจของเรื่องนี้เนี่ย มันตั้งอยู่บนแนวคิดที่ว่า ทุกสิ่งในจักรวาลไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์ หรือแม้แต่ความคิดของเรา
อือฮึ
ล้วนมีสิ่งที่เรียกว่าลายเซ็นพลังงาน หรือความถี่ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
ค่ะ
เอกสารนี้เขาเสนอว่าพวกเขาได้ถอดรหัสลายเซ็นพลังงานของแปะก๊วย แล้วก็นำไปเข้ารหัสหรือ encode เอาไว้ในรูปทรงแล้วก็สีสันของภาพมันดาลาที่เราเห็น
อ๋อ
พอเราเปิดดูภาคนั้นก็เหมือนกับการเปิดรับสนามพลังงานที่ถูกออกแบบมาอย่างเฉพาะเจาะจง ให้ส่งข้อมูลของแปะก๊วยเนี่ยเข้าสู่สนามพลังงานชีวภาพ หรือ biofield ของเราโดยตรงเลย
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องแนวคิดนี้กันเลยดีกว่า พอพูดว่าส่งข้อมูลเข้าสู่ Biofield กลไกที่เอกสารอธิบายไว้นี่มันทำงานยังไงคะ ในนั้นมีการใช้คำที่น่าสนใจมากเลยว่า เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนในระดับคลื่นไฟฟ้าชีวภาพ
ครับ electrobiological
คำนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ เป็นกระแสไฟฟ้าจริง ๆ หรือว่าเป็นแค่คำเปรียบเทียบ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ จากการตีความในเอกสารเนี่ยคำว่าคลื่นไฟฟ้าชีวภาพในที่นี้เอ่อไม่ได้หมายถึงกระแสไฟฟ้าแบบที่เราใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ๋อ ค่ะ
แต่หมายถึงการไหลเวียนของพลังงานชีวิตที่มันละเอียดอ่อนในร่างกายเรามากกว่า เอกสารอธิบายว่าพลังงานจากภาพมันดาล่าเนี่ยจะเข้าไปกระตุ้นให้การลำเลียงออกซิเจน แล้วก็สารอาหารในร่างกายดีขึ้น
อือฮึ
แต่ไม่ใช่ในระดับกายภาพที่จับต้องได้นะครับ แต่เป็นการทำงานในระดับของสนามพลังงานที่ห่อหุ้มร่างกายเราอยู่
เข้าใจแล้วค่ะ
คลื่นที่ถูกเข้ารหัสไว้เนี่ยจะไปกระตุ้นสมองให้ปรับจูนตัวเองเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า ภาวะตื่นรู้ที่สมดุล หรือ balance awareness
ภาวะตื่นรู้ที่สมดุล
ใช่ครับ ซึ่งผลที่ตามมาก็คือการลดอาการสมองล้า หรือความคิดที่ขุ่นมัวทำให้เกิดสภาวะที่ปลอดโปร่ง เหมาะกับการเรียนรู้และความจำนะครับ
เดี๋ยวนะคะ จากเรื่องการไหลเวียนของออกซิเจน ตอนนี้เรากำลังข้ามไปพูดถึงกระแสพลพลังงาน รอบศีรษะ แล้วสเกลของเรื่องมันใหญ่ขึ้นมากเลย
ครับผม
ในเอกสารให้เหตุผลที่ก้าวกระโดดขนาดนี้ไว้ยังไงคะ เพราะนี่คือจุดที่มันเริ่มจะน่าทึ่งแล้วก็ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ มีการพูดถึง microvortex
ใช่ครับ
หรือกระแสสวนขนาดเล็กที่เกิดขึ้นรอบศีรษะด้วย
ใช่ครับ นี่คือจุดที่เอกสารเริ่มผสมผสานแนวคิดที่มาจากหลายศาสตร์เข้าด้วยกันอย่างชัดเจนเลยคำว่า microvortex เนี่ย เป็นคำที่ยืมมาจากฟิสิกส์
อ๋อ จากฟิสิกส์
ครับ แต่ในบริบทนี้เนี่ยมันถูกนำมาใช้อธิบายปรากฏการณ์เชิงพลังงานมากกว่า เอกสารอธิบายว่า เมื่อเราจ้องมองภาพมันดาลา
ค่ะ
สนามพลังงานที่แผ่ออกมา จะสร้างกระแสพลังงานหมุนวนขนาดเล็กๆ ขึ้นรอบศีรษะของเรา ซึ่งทำหน้าที่เหมือนกุญแจที่ไปไขประตูบางอย่าง
ประตูที่ว่านี่คืออะไรเหรอคะ
ประตูที่ว่านี้คือการเปิดทางให้เส้นทางพลังงานตามความเชื่อโบราณของตะวันออก ที่เรียกว่านาที หรือเนดีกลับมาทำงานอย่างสมดุล
อ๋อ นาที
ครับ โดยเฉพาะเส้นนาทีที่เชื่อมระหว่างสมองซีกซ้ายกับซีกขวา ดังนั้นจะเห็นว่ามันเป็นการพยายามสร้างสะพานเชื่อมระหว่างคำอธิบายแบบตะวันตก อย่าง microvortex กับภูมิปัญญาตะวันออก คือเรื่องนาที เพื่ออธิบายสภาวะสมดุลของสมองทั้งสองซีก
น่าสนใจมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าเอกสารกำลังพยายามสร้างภาษาใหม่ขึ้นมาเพื่ออธิบายปรากฏการณ์นี้โดยเฉพาะเลย แล้วมันยังไปไกลกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ มีการพูดถึงแสงชีวภาพหรือ biophotons ด้วย
ถูกต้องครับ ประเด็นเรื่องแสงชีวภาพเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญที่เอกสารนำมาอธิบายเลย
ค่ะ
เอกสารชี้ว่าสารสำคัญในแปะก๊วยอย่างพวกฟลาโวนอยด์แล้วก็เทอร์ปินอยด์เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษในการดูดซับและก็แผ่พลังงานในรูปแบบของแสงที่มองไม่เห็น หรือ biophotons ได้ดีมาก
อือฮึ
ดังนั้นเมื่อพลังงานจากแมนดาลาถูกส่งเข้ามา มันจะไปกระตุ้นให้เกิดการเปล่งแสงชีวภาพในเซลล์สมองของเรา
โอ้โห
นี่คือคำอธิบายว่าทำไมบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างวาบขึ้นมาในหัว หรือรู้สึกโปร่งโล่งขึ้น เพราะคลื่นพลังงานที่ถูกส่งออกมา มันไปสอดคล้องกับความถี่การสั่นสะเทือนในเซลล์สมองพอดีครับ
แนวคิดที่ว่าเซลล์ของเราสื่อสารกันด้วยแสงเนี่ย ก็เป็นแนวคิดที่มีการพูดถึงในแวดวงชีววิทยาควอนตัมอยู่บ้างเหมือนกันใช่ไหมคะ ถึงแม้จะยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ก็ตาม
ใช่ครับ เป็นแนวคิดที่มีอยู่จริงในแวดวงวิทยาศาสตร์แขนงใหม่ๆ ซึ่งเอกสารนี้ก็ได้หยิบยืมมาเพื่อสร้างคำอธิบายให้สมบูรณ์ขึ้น และที่น่าสนใจคือ เขาได้ไม่พูดลอยๆ แต่ระบุตัวเลขความถี่ที่ชัดเจนลงไปด้วย
ระบุเป็นตัวเลขเลยเหรอคะ
ครับ คือช่วง ห้าร้อยยี่สิบแปด เฮิรตซ์ถึง หกร้อยสามสิบสาม เฮิรตซ์
ทำไมต้องเป็นตัวเลขนี้คะ มันมีความหมายพิเศษอะไรหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่ตัวเลขสูงขึ้นมา
ตัวเลขนี้มีความหมายมากในแวดวงการบำบัดด้วยเสียงและความถี่นะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ โดยเฉพาะความถี่ ห้าร้อยยี่สิบแปด เฮิรตซ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในคลื่นความถี่โบราณที่เรียกว่า Solfeggio Frequencies มีความเชื่อกันว่าเป็นความถี่แห่งความรัก
อือหือ
แล้วก็ความถี่แห่งการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ซึ่งเอกสารนี้ก็ได้อ้างอิงถึงคุณสมบัตินี้โดยตรง โดยระบุว่าช่วงความถี่ดังกล่าวสัมพันธ์กับการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ แล้วก็ยังช่วยขยายศักยภาพของความจำในระยะยาวด้วย
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพกลไกที่เอกสารพยายามจะอธิบายแล้ว ทั้งเรื่องกระแสสวนพลังงานเส้นนาที แสงชีวภาพ ไปจนถึงความถี่เฉพาะ แต่คำถามสำคัญก็คือ
ครับ
แล้วคนที่จะจ้องมองภาพนี้จะรู้สึกถึงอะไรได้บ้างคะ มันจะเปลี่ยนจากทฤษฎีไปสู่ประสบการณ์จริงได้ยังไง
แน่นอนครับว่าผลลัพธ์พื้นฐานที่เอกสารกล่าวถึงก็คือสมาธิดีขึ้น ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น แต่สิ่งที่เอกสารเน้นย้ำคือ มิติที่ลึกซึ้งกว่านั้น
ค่ะ
โดยใช้คำว่า ความจำวิญญาณหรือ spiritual memory
ความจำวิญญาณ เป็นคำที่ทรงพลังมากเลยนะคะ มันฟังดูคล้ายกับแนวคิด จิตไร้สำนึกร่วมหรือ collective unconscious ของคาร์ลยุงอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ที่ว่าเราทุกคนเชื่อมต่อกับคลังข้อมูลหรือปัญญาของมนุษยชาติ ในเอกสารได้ให้กรอบคิดที่แตกต่างออกไปไหมคะ หรือว่านี่เป็นการตีความแนวคิดเก่าในรูปแบบใหม่
เป็นการเชื่อมโยงที่เฉียบคมมากครับ เอกสารไม่ได้อ้างถึงคาร์ลยุงโดยตรง แต่ลักษณะที่อธิบายเนี่ยใกล้เคียงกันมาก คือมันไม่ใช่แค่การจำข้อมูลแบบท่องหนังสือ
อือหือ
แต่คือความสามารถในการระลึกได้ถึงปัญญาเก่าแก่ ที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา หรือสิ่งที่เราอาจจะรู้อยู่แล้วแต่หลงลืมไป
เหมือนการปลดล็อกข้อมูลในหัวเราเหรอคะ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยครับ คล้ายกับการปลดล็อกไฟล์ข้อมูลที่ถูกบีบอัดไว้ลึกๆ ในฮาร์ดไดรฟ์ของเราทำให้เราสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้เร็วขึ้น แล้วก็ไม่รู้สึกเหนื่อยล้า เพราะมันเหมือนการต่อจิ๊กซอว์เข้ากับภาพที่เรามีอยู่แล้วข้างใน และมีภาพเปรียบเทียบที่สวยงามมากในเอกสารด้วยครับ เขาบอกว่า สภาวะนี้จะทำให้การทำงานร่วมกันของสมองซีกซ้าย ซึ่งเป็นด้านของตรรกะและเหตุผล
ค่ะ
และสมองซีกขวาซึ่งเป็นด้านของจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ กลับมาประสานกันอย่างอ่อนโยนและเป็นธรรมชาติ
อืม
เหมือนกับใบแปะก๊วยสองแฉกที่โอบเข้าหากัน ซึ่งก็เป็นลักษณะเด่นของใบแปะก๊วยนั่นเองครับ
ในเอกสารมีคำศัพท์เฉพาะอย่าง Orgononics ที เอ็ม แล้วก็ neural coherence amplification อยู่ด้วย เรามาลองแกะสองคำนี้กันหน่อยดีไหมคะ
ได้เลยครับคำว่า Orgononics นี่ดูเหมือนจะเป็นชื่อเรียกเทคโนโลยีหรือกระบวนการที่ใช้ในการเข้ารหัสพลังงานนี้นะครับ ซึ่งคำว่า Orgone เนี่ยชวนให้นึกถึงแนวคิดเรื่องพลังงานออร์กอนของวิลเฮล์มไรช์
อ๋อ
ครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดเรื่องพลังงานชีวิตสากล ก็เป็นไปได้ว่าผู้สร้างได้รับแรงบันดาลใจมาจากตรงนั้น แต่คำที่สำคัญกว่าในเชิงกลไกก็คือ neural coherence amplification
ซึ่งถ้าแปลตรงๆก็คือการขยายความเป็นเอกภาพของระบบประสาท พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมคะว่า สภาวะนี้มันเป็นยังไง
ได้ครับ ลองนึกภาพคนสองคนพายเรือแคนูในจังหวะที่พร้อมเพรียงกันเป๊ะๆครับ
ค่ะ
เรือจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างราบรื่นแล้วก็ทรงพลัง แทนที่จะแกว่งไปมาอย่างไร้ทิศทาง
อือหือ
นั่นคือสิ่งที่เอกสารบอกว่าเกิดขึ้นกับคลื่นสมองของเรา เมื่อเกิดสภาวะ coherence หรือที่เรียกว่า phase synchronization คือคลื่นสมองของทั้งสองซีกซ้ายขวา มันเคลื่อนที่ขึ้นลงในจังหวะเดียวกันอย่างสมบูรณ์แบบ
อ๋อ มันซิงก์กันพอดี
ใช่ครับ ผลลัพธ์ที่ระบุไว้ก็คือ จะเกิดความชัดเจนทางสติปัญญา ความจำดีขึ้น การรับรู้จะเฉียบคมและลึกซึ้งขึ้น และที่สำคัญคือเกิดการเชื่อมต่อกับสภาวะภายใน หรือที่เรียกว่า inner presence
Inner presence.
ครับ ซึ่งก็คือการตระหนักรู้ในตัวเองอย่างสงบนิ่ง ไม่วอกแวกไปกับสิ่งเร้ารอบตัว
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าเรากำลังสร้างสภาวะที่เหมาะสมที่สุดให้สมองทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ หรือที่นักกีฬาหรือศิลปินเขาเรียกว่า สภาวะลื่นไหล หรือ flow state เลยนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก มันคือสภาวะที่ทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง ความคิดและการกระทำเป็นไปอย่างลื่นไหล ไม่ติดขัด
ทั้งหมดที่คุยกันมานี่มันรู้สึกเหมือนเรากำลังค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จากเรื่องความจำไปสู่การปรับสมดุลสมอง ไปสู่การเชื่อมต่อกับปัญญาภายใน
ครับ
มันรู้สึกว่าจุดประสงค์สูงสุดของพลังงานนี้ไม่ใช่แค่การทำให้สมองทำงานดีขึ้น แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาวะการรับรู้ทั้งหมดของเราเลย
ถูกต้องครับ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ เข้าด้วยกันเป็นภาพใหญ่ จะเห็นว่าเอกสารกำลังนำเสนอว่า แปะก๊วยในรูปแบบพลังงานนี้ ไม่ใช่แค่พืชแห่งความจำ แต่คือคลื่นแห่งการตื่นรู้
คลื่นแห่งการตื่นรู้
ที่จะปลุกสมองของเราให้กลับมารับรู้ชีวิตในปัจจุบันขณะได้อย่างเต็มที่อีกครั้ง มีการใช้ภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังงานมาก โดยบอกว่าคลื่นของแปะก๊วยเปรียบเสมือนต้นไม้แห่งปัญญา หรือ Tree of Mind
อืม
ที่เติบโตขึ้นกลางสมองของเรา แล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขาเป็นพลังงานแสงสีเขียวทอง ที่คอยหล่อเลี้ยงระบบประสาทให้กลับมาสงบ เยือกเย็นแล้วก็เบิกบาน
ภาพเปรียบเทียบเรื่องต้นไม้แห่งปัญญานี่สวยงามมากค่ะ แต่ในทางปฏิบัติแล้ว เอกสารกำลังบอกว่าพลังงานนี้มีผลต่อระบบประสาทโดยตรงในระดับเซลล์เลยใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นแค่การสร้างสภาวะทางจิตใจที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้น
เอกสารนำเสนอในลักษณะที่เหมือนจะเป็นทั้งสองอย่างพร้อมกันครับ คือมันมีผลต่อพลังงานในระดับเซลล์ ซึ่งส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสภาวะจิตใจตามมา
และการเดินทางยังไม่จบแค่นั้นครับ
ยังมีอีกเหรอคะ
ครับ จุดเชื่อมโยงสุดท้ายที่สำคัญที่สุดที่เอกสารกล่าวถึง คือการเดินทางของพลังงานนี้จากสมองลงมาสู่หัวใจ
Heart Brain Resonance ภาวะสะท้อนของหัวใจและสมอง ในที่สุดก็มาถึงจุดนี้จนได้ แสดงว่าเป้าหมายสุดท้ายไม่ใช่แค่เรื่องของสมองอย่างเดียวแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ เอกสารระบุว่าเมื่อคลื่นพลังงานนี้สัมผัสกับหัวใจ มันจะกระตุ้นให้เกิดการสื่อสารที่เรียกว่า Heart Brain Resonance
ค่ะ
ซึ่งก็คือภาวะที่คลื่นไฟฟ้าของหัวใจ หรือ อี ซี จี และคลื่นไฟฟ้าของสมอง หรือ อี อี จี เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน สอดประสานกันอย่างสมบูรณ์
เหมือนวงออเคสตราเลย
ใช่เลยครับ เหมือนวงออเคสตราที่เล่นเพลงเดียวกันอย่างพร้อมเพรียง เอกสารถึงกับระบุว่า นี่คือสภาวะของการรับรู้สูงสุดที่มนุษย์สามารถเข้าถึงได้
โห A higher state of consciousness
ครับผม
ฟังดูเหมือนกับว่า เมื่อเราอยู่ในสภาวะนี้ได้ ประสบการณ์ต่อโลกของเราจะเปลี่ยนไปเลย เวลาจะดูเหมือนเดินช้าลง ความคิดที่วุ่นวายจะนิ่งขึ้น อะไรทำนองนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ มันคือสภาวะที่ความคิดหยุดปรุงแต่ง ความกังวลในอดีตและอนาคตจางหายไป เหลือแต่การรับรู้ที่บริสุทธิ์ในปัจจุบันขณะ
อืม
และนั่นก็นำไปสู่บทสรุปที่ทรงพลังที่สุดของเอกสารชิ้นนี้ ซึ่งกล่าวไว้ว่า ปัญญาที่แท้จริงไม่ได้มาจากสมอง แต่มาจากแสงที่ไหลอยู่ระหว่างสมองและหัวใจ
True intelligence is not of the brain, but of the light that flows between the brain and the heart.
ครับผม มันการเป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลย จากที่เคยมองว่าสมองคือศูนย์กลางของทุกสิ่ง ไปสู่การมองว่าความสมดุลและการเชื่อมโยงกันระหว่างสมองและหัวใจต่างหากคือที่มาของปัญญาที่แท้จริง
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากจริง ๆ ค่ะ จากภาพดิจิทัลของใบแปะก๊วยหนึ่งใบ ขยายไปสู่แนวคิดเรื่องสนามพลังงาน ความถี่ แสงชีวภาพ
ครับ
การปรับสมดุลของคลื่นสมองซีกซ้ายและขวา และไปสิ้นสุดที่การหลอมรวมจังหวะของสมองและหัวใจให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกัน
ใช่ครับ แล้วมันก็ได้จุดประกายคำถามที่สำคัญขึ้นมา เอกสารที่เราได้สำรวจกันในวันนี้นำเสนอการผสมผสานที่น่าสนใจระหว่าง แนวคิดทางจิตวิญญาณโบราณ พลังงาน และคำอธิบายเชิงชีวฟิสิกส์สมัยใหม่เข้าไว้ด้วยกัน
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะเชื่อในกลไกที่นำเสนอมาทั้งหมดหรือไม่ก็ตาม มันก็ชวนให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดต่อไปว่า ธรรมชาติที่แท้จริงของความเชื่อมโยงระหว่างจิตสำนึก ร่างกายและโลกธรรมชาติรอบตัวเรานั้นคืออะไร
เป็นคำถามที่ใหญ่และน่าค้นหามากค่ะ
และมันยังทำให้เราต้องตั้งคำถามต่อไปอีกว่า อาจจะมีภาษาที่ถูกลืมเลือนไปแบบไหนอีกบ้าง ที่เราเคยใช้สื่อสารกับธรรมชาติ
อือฮึ
เช่นความถี่ของพืชที่เราอาจจะสามารถเรียนรู้ และทำความเข้าใจจากมันได้อีกในอนาคต ซึ่งเป็นมุมมองที่เปิดกว้างและท้าทายความคิดของเราอย่างยิ่ง
ค่ะ
และแน่นอนครับ สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำกันตอนท้าย ตามที่ระบุไว้อย่างชัดเจนในเอกสาร ข้อมูลเหล่านี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นความรู้ด้านสุขภาพแบบองค์รวม และการบำบัดด้วยพลังงานเท่านั้น
ค่ะ
ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อการวินิจฉัยหรือรักษาโรค หรือให้คำแนะนำทางการแพทย์ใด ๆ ทั้งสิ้น ท้ายที่สุดแล้ว การตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของแต่ละคน ก็ยังคงเป็นความรับผิดชอบของบุคคลนั้นเองเสมอครับ